ทุกคนครับณตอนนี้สกินใหม่ของบัตนะครับเอฟเฟกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับเป็นสกินใหม่บัต Evo นะครับอันนี้เป็น Evo Level 5 นะครับบอกเลยว่าเอฟเฟกสุดจัดสกินนี้เอฟเฟกสวยมากครับอันนี้เป็นเอฟเฟกการโจมตีปกตินะครับ นี่ฮะการโจมตีปกติ นี่ฮะนะฮะแล้วก็ในส่วนของสกิลหนึ่งครับนี่ครับเอฟเฟกโอ้โหให้มาเยอะมากอะเยอะโคตรเลยนะดู เกือบเต็มหน้าจอเลยครับเอฟเฟกอะ นี่ครับสกิล2จะเป็นมังกรนะครับ นี่มังกร เนี่ยมังกรเลเซอร์พ่นเลเซอร์ออกมาครับ นี่เลย การโจมตีไวนะครับ แล้วก็ ultimate นี่นะครับหน้าจอของเราก็จะเต็มไปด้วยออร่าเอฟเฟกของบัตอีโวนะครับ นี่เลยครับมังกรโฉบลงหัวเป้าหมาย โอ้โห สวยจริงนะครับสกินนี้สวยจริง นี่เลยครับ ชึบ นี่ครับมังกรโฉบ ปั๊ม ส่วนท่าวาร์ปยังไม่สมบูรณ์นะ เป็นเพียงท่าทาง character นะครับเดี๋ยวถ้าสมบูรณ์เราก็จะมา รีวิวอีกทีนะครับดูครับ นี่เลยนั่งลงแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดูสกินบัตอีโวนะครับ